แม่คะ เราทำบุญและกรวดน้ำให้คนที่ล่วงลับไปแล้ว ปรับภพภูมิในความเป็นจริงปรับได้ไหมคะ
มันจะได้ยังไงอะ ไม่ได้ กรรมใครกรรมมัน อาจจะมติว่า ถ้าเราทำไปแล้วก็ตกนรกอยู่ บุญกุศลที่เราไปทำทำส่งไปให้เขาจะเปลี่ยนจากนรกเป็นอย่างอื่นเลยหรือ และไอ้เวรกรรมที่เขาเคยทำไปแล้ว เขาไม่ต้องลบล้างต่อเขาไม่ต้องใช้ใช้หนี้ใช้เวรใช้กรรมต่อหรือถูกไหมลูก ไม่สามารถไปปรับอะไรได้หรอกลูก แต่ว่ามันจะเป็นอะไรลูก เมื่อเขาใช้หนี้เวรหนี้กรรมจนหมดแล้วไอ้สิ่งเนี้ยเขาจะได้ ส่งผลให้เขาได้ดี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 ยิ่งยิ่งขึ้นไป เข้าใจไหมลูกไอ้ที่เขาบอกว่าบุญหนุนบุญหนุนบุญเกื้อนี่แหละ กันเดียวกันนะบุญหนุนบุญหนุนบุญเกื้อแต่ไอ้ส่วนเวรก็ต้องรับเวรส่วนกรรมก็ต้องรับกรรมก่อน ถูกไหมลูกไม่จะแหม ไอ้ตอนอยู่ไม่เป็นไรนะตอนกูอยู่เนี่ย ตอนกูอยู่เนี่ยนะกูทำอะไรก็ได้ แต่เวลากูตายไปถ้าเกิดมาตอนอยู่แล้วทำชั่วไงลูกพอตายไป พอตายไปเสร็จแล้วกลายไปตกนรกพอตกนรก คิดว่าไงลูกเดี๋ยวลูกหลานทำมานะรีบทำมาเดี๋ยวกูจะได้ ปรับภพปรับภูมิปรับชาติ ไม่ได้ ทำฉันใดได้ฉันนั้น มันคือความจริงทำฉันใดได้ฉันนั้นทำเลวต้องต้องได้เลวเลวเสร็จแล้วก็ต้องรับเวรรับกรรมของความเลว
แม่คะ ถ้านั่งสมาธิแล้วมีอะไรหมุนอยู่ในท้องคืออะไรคะ ลูกติว
ไม่รู้อ่ะกูไม่เคยหมุนสักทีกูตอบไม่ได้ ตอนกูนั่งอยู่มันไม่หมุนวะลูก ตอนกูนั่งอยู่ไม่หมุนมึงปวดขี้หรือเปล่าปวดขี้หรือเปล่า แสดงว่ามึงจับจับเอา จับเอาอันนั้นเป็นจะไม่เล่า เป็นเครื่องกำหนดแล้วนะ เขาให้กำหนดที่ลมหายใจเข้าออกกำหนดรับรู้ ไอ้ที่มึงบอกมันหมุนก็ให้รู้ว่าหมุนก็พอแล้วก็รู้ก็แค่รู้ว่าหมุนก็พอแล้ว ใช่ไหมเล่า ไม่ต้องไปจับโอ้โหจับติดจับใจไว้เลยว่ามันหมุนหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนเร็วแล้วหมุนช้าแล้ว ไม่ใช่ การพิจารณาลูกการพิจารณาคือเรื่องสำคัญในการทำสมาธิ คนเราจะมีสมาธิได้ก็ต่อเมื่ออะไรลูก ละปล่อยวาง ทั้งดีทั้งเลว ทั้งดีทั้งเลวปล่อยวางไปให้หมด และไอ้มันจะไปหมุนตรงไหน ก็แค่รับรู้ หมุนหนอ หยุดหมุนหนอ หมุนอีกแล้วหนอ จะไม่เล่า
แม่ถ้าเรามีเพื่อนที่เห็นแก่ตัวชอบนินทาว่าร้ายคนอื่น เราจะมีวิธีไหนบ้างที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ตัวของเขา ตัวเขา ถูกไหมลูก ตัวเขา เราได้แค่อะไรลูก
ปรับปรุงตัวเรา
ถูกลูกเราได้แค่ทำตัวเรา ตัวเขาคือตัวเขา เราไปก้าวก่ายเราไปยุ่งเราไปก้าวล้ำไม่ได้หรอกลูก มันจะกลายเป็นอะไรลูกเสือก ถูกไหมลูกเขาเลือกจะทำอย่างนั้น เราได้แค่ตักเตือนครั้งแรก ครั้งต่อไปเราก็ตักเตือนไม่ได้แล้วเพราะอะไรลูก เสือก ถูกไหมลูกแต่ตัวเรานี่เห็นแล้วก็เอามาพิจารณาว่าเราจะไม่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วมันจะไม่ดีทำอย่างนี้มันจะไม่ดีเราสามารถเอามาปรับปรุงตัวเราได้เราสามารถเอามาเป็นทิศเป็นทางในการดำเนินชีวิตของเราได้ว่าเราเนี่ยเห็นมาแล้วว่าคนคนนี้ทำอย่างนี้แล้วไม่ดีเราจะไม่ทำนั่นคือสิ่งที่เราทำได้เต็มที่เลย ถูกไหมลูกทำให้ตัวเรานี่ไม่ไม่เป็นไปตามอย่างเขานะ ไม่ชั่วไม่ร้ายไปตามอย่างเขาใช่ไหม
แม่แนะนำวิธีนั่งสมาธิที่ถูกต้องให้หนูหน่อยค่ะลูกติว
ลูกติวเอ้ย มันไม่มีวิธีที่ ที่มันตายตัวตาย ไม่มี มันมีแค่อย่างเดียวคือการละปล่อยวาง ละปล่อยวางละปล่อยวางทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งดีทั้งเลว ทุกอย่างล้วนแต่ไม่มีอะไรก็คิดแค่นั้นทุกอย่างล้วนแต่ไม่มีกายนี้ไม่ใช่ของเราสังขารนี้ไม่ใช่ของเราลมหายใจนี้ไม่ใช่ของเรา รู้แค่นั้นพอแล้ว กำหนดรับรู้ทุกอย่าง รู้ว่าสิ่งนี้มีมีเพื่ออะไรนั่นคือการพิจารณา ต้องกำหนด เรามีการกำหนด
เพื่อนร่วมงานเอาเปรียบตลอดเลย จะหนีก็หนีไม่พ้นสักที ทำยังไงดีครับแม่
ก็ไม่ต้องหนี ก็ไม่ต้องหนี ไม่หนีมันทำไมมันก็คนแล้วก็คน ใช่ไหมเล่าก็ต่างคนต่างไปคนเหมือนกันมันก็คนแล้วก็คน มันเอาเปรียบเราได้ เราก็ต้องมาคิดวิธีการว่าทำยังไงเขาถึงจะเอาเปรียบเราไม่ได้ นั่นคือการที่อยู่กับคนให้เป็นถูกไหมลูก การอยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติคนรอบข้างเรามันคือเอาเปรียบเราดังนั้นเราก็ต้องมาดูต้องพิจารณาว่าทำยังไงเขาถึงจะเอาเปรียบเราไม่ได้ ก็คิดแค่นั้น หาวิธีการแต่ต้องไม่เบียดเบียนใครนะต้องไม่ทำให้ใครเป็นทุกข์เป็นร้อน เท่านั้นเองไม่ได้ใช้เรื่องยาก